มีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมา ดูหนูนะครับที่คลอดลูกใหม่นะครับ โอ้จำนวนหลายบ่อมากครับและหนูที่ว่า ออกลูกมาดกๆนะครับเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศนะครับ บ่อนี้จะเป็นบ่อด้านล่างนะครับ นี่นะครับมาเริ่ม บ่อนี้กันนะครับ เพิ่งเลิกงานมานะครับ นี่นะครับบ่อนี้จะเป็นสองต่อหนึ่งไม่แยกคลอดนะครับ นี่ครับเป็น ลูกหนูสองชุดนะครับ แต่แต่ที่สังเกตนะครับสังเกตได้ง่ายนะครับ หนูตัวหนึ่งนะครับก็จะเลี้ยง จะเลี้ยงลูกนะครับสองชุดนะครับซึ่งเขาจะช่วยกันเลี้ยงนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีของการเลี้ยงหนูแบบสองต่อหนึ่งไม่แยกคลอดนะครับ นี่ตัวเมีย ตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเขาจะช่วยกันเลี้ยงนะครับ บอกเลยว่าดกมากนะครับ อยู่ข้างใต้อีกนะครับ ดูครับอันนี้ก็คลอดใหม่นะครับเพิ่งเลิกงานมานะครับ เนี่ยเพิ่งมาก็ได้ยินเสียงร้องนะครับก็สองบ่อแล้วนะครับ ซึ่งบ่อข้างบนเรายังไม่ดูเลยนะครับ เรามาดู บ่อด้านล่างนะครับเปิดเราเปิดจะเปิดน้ำให้ไว้ก่อนนะครับ ดูนะครับอ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ แต่มาดูบ่อนี้ครับ ดกมากนะครับ สองต่อหนึ่งไม่แยกคลอดนะครับ แต่นี้ก็จะเป็นลูกชุดเดียวนะครับอีกชุดหนึ่งผมแยกไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูฝั่งนู้นนะครับ ก็เริ่มคลอดใหม่เกือบทุกบ่อนะครับ แต่บ่อฝั่งนี้ก็จะเป็น บ่อ สองบ่อนะครับทะลุหากันนะครับเป็นบ่อคู่นะครับ เห็นไหมครับดกมากนะครับสายพันธุ์ สายพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ดูจะก็จะมีบ่อ นี้อีกบ่อหนึ่งนะครับ ดูครับ นี่ดกๆทั้งนั้นนะครับ สองต่อหนึ่งบ่อนี้นะครับ บ่อสุดท้ายของบ่อด้านล่างแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับสองต่อหนึ่งเขาจะช่วยกันเลี้ยงนะครับ เนี่ยสังเกตได้ง่ายเลยช่วยกันเลี้ยง มีหลายชุดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีหนูสองรุ่นนะครับ แล้วบ่อพวกนั้นก็จะเป็นบ่อขุนนะครับ บรรยากาศดีนะครับยามเช้าแดดไม่ร้อนนะครับ ก็จะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆดูนะครับ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อขุนนะครับ พวกนี้นะครับ บ่อใหญ่นะครับโล่งๆนะครับ จุหนูได้ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบตัวนะครับ บ่อนี้ก็มียี่สิบนะครับ เพิ่งแยกมานะครับ หนูอายุ สามสิบถึงสี่สิบห้าวันนะครับ เราแยกออกมาขุนนะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ บ่อด้านบนก็ มีนะครับ เพียบนะครับ สำหรับใครที่ ศึกษาอยู่นะครับ ก็ทักทายเข้ามาที่ Facebook Fanpage มีตังฟาร์มหนูนาลำพูนได้เลยนะครับ สามารถปรึกษานะครับ ได้ฟรีนะครับ ไม่คิด ค่าใช้จ่ายนะครับ หรือสามารถ walk in เข้ามา ดูมาศึกษาได้นะครับ พิกัด อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ นี่นะครับหนูขุนนะครับ รอบ่อนะครับ เราจะจับใส่บ่อละห้าตัวพอนะครับ อันนี้มันเยอะเกินไปนะครับ ทำให้หนูโตช้านะครับ นี่ผมแยกออกมาจากแม่เฉยนะครับ เราจะไม่ปล่อยไว้นานนะครับ ถ้าเกินสี่สิบห้าวันหนูเขาจะแม่หนูเขาจะโทรมครับ เราก็ ทำการแยกออกมาไว้ก่อนครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเลี้ยงนะครับ ก็สามารถ walk in เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ หรือโทร ศูนย์หกห้า นะครับ ห้าสองเจ็ด สองห้าเจ็ดหก นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ